กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ร่วมกับสถาบันบางกอกแดนซ์และโรงละครอัศราคิงพาวเวอร์ครับได้จัดการแข่งขันศิลปะการแดนซ์นะครับ Bangkok Dance Talent ครั้งที่สองขึ้นครับเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้แสดงความสามารถรวมถึงแสดงศักยภาพนะครับทางด้านการเต้นอีกทั้งยังเป็นเวทีที่เฟ้นหาเยาวชนมากความสามารถครับเข้าร่วมการแข่งขันเยาวชนการเต้นศิลปะระดับนานาชาติ นายเสกสรร นาควงศ์รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันศิลปะการเต้น Bangkok Dance Talent ครั้งที่สองเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนได้แสดงความสามารถและพัฒนาศักยภาพทางด้านการเต้นอีกทั้งยังเป็นเวทีที่จะเฟ้นหาเยาวชนมากความสามารถเข้าร่วมการแข่งขันศิลปะการเต้นในระดับนานาชาติต่อไปทั้งนี้ตลอด ยี่สิบ ปีในการเป็นสถาบันชั้นนำด้านการสอนศิลปะการเต้นของสถาบันบางกอกแดนซ์ตระหนักถึงการพัฒนาศักยภาพของผู้รักศิลปะการเต้นทุกคนและมุ่งมั่นพัฒนาศิลปะการเต้นของไทยจนได้มาตรฐานสากลในปัจจุบันตลอดจนมุ่งสู่การเป็นผู้นำทางด้านวิชาชีพศิลปะการเต้นในกลุ่ม เอ อี ซี
ครับจริงๆในเรื่องของเด็กและเยาวชนเนี่ยมันมันเป็นภารกิจหนึ่งของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคือกระทรวงเราเนี่ยเราจะดูอยู่สองขาคือขาเรื่องของท่องเที่ยวกับขาในเรื่องของกีฬาซึ่งกีฬาจริงๆเนี่ยเราจะดูทั้งกีฬาพื้นฐานนั่นหมายถึงว่าให้เด็กทุกคนได้มีทักษะทางเรื่องของการกีฬาอ่าแล้วก็ดูในเรื่องของกีฬามวลชนนั่นหมายถึงว่าทำยังไงที่จะให้ประชาชนทั้งหมดเนี่ยของประเทศไทยเราเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานเป็นมวลชนแล้วส่วนของเป็นเลิศกับอาชีพนั่นก็เป็นเรื่องของการแข่งขันในระดับชาติระดับนานาชาตินะครับทีนี้ในส่วนของกีฬาตรงนี้มันจะมีในส่วนของที่เป็นนันทนาการด้วยนะครับนันทนาการก็หมายถึงว่าการใช้เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์กับตัวเขาเองแล้วก็ไม่ไม่ไป อะไรก่อให้สิ่งที่ไม่ดีกับ คนอื่นหรือหรือชุมชนอย่างนี้เป็นต้นและในส่วนของนันทนาการมันก็จะมีหลายๆประเภทของนันทนาการและเรื่องของการวาดภาพการเก็บรวบรวมเรื่องของการเต้นการร้องเรื่องนี้พวกนี้เป็นนันทนาการทั้งหมดงั้นในส่วนตรงนี้เป็นภารกิจของกระทรวงที่พยายามที่จะส่งเสริมให้คนเนี่ยมาเพราะนันทนาการจะช่วยในเรื่องของสุขภาพจิต เรื่องของกีฬาช่วยในเรื่องของสุขภาพกายแล้วกายกับจิตนี่มันจะต้องไปด้วยกันมันถึงจะทำให้คนมีความสมบูรณ์ได้นี่เฉพาะกระทรวงอย่างเดียวเนี่ยเราไม่สามารถที่จะดูแลคนทั้งประเทศได้เพราะนั้นจำเป็นที่จะต้องอาศัย ภาคเอกชนเข้ามาช่วยสนับสนุนในการทำงานตรงนี้เพราะฉะนั้นในส่วนของ Bangkok Dance ตรงนี้ก็เป็นเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับเป็นภาคเอกชนอีกหน่วยงานหนึ่งที่เขาส่งเสริมกิจกรรมต่างๆเหล่านี้จะเห็นว่าในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมเนี่ยผมผมทราบว่าประมาณ สี่ห้าร้อย คนนะต้องแข่งถึงสองวันเต็มๆนั้นระยะเวลาของการแข่งขันเนี่ย ปกติเด็กซ้อมเป็นปีอยู่แล้วนะมันควรจะได้แข่งมากมันก็จะยุบลงมาเหลือแค่สองนาทีเท่านั้นเองเนื่องจากจำนวนเด็กเยอะมากนั้นทางกระทรวงเองก็ต้องขอขอบพระคุณทางบางกอกแดนซ์นะครับที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมดีๆที่เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะครับให้เด็กเยาวชนเรารู้จักการใช้เวลาว่างให้มันเกิดประโยชน์แต่แล้วก็ไม่ไม่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขต่างๆนะเขาก็หันมามุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถของเขาและมันก็ไม่ได้จบอยู่ตรงนี้เพราะมันจะมีการต่อยอดนั่นหมายถึงว่าผู้ชนะการแข่งขันในส่วนนี้เขาก็จะส่งไปแข่งต่อที่ฟิลิปปินส์ซึ่งก็เป็นเวทีในระดับโลกอีกต่อไปนั้นทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเองก็ต้องขอกราบขอบคุณทาง Bangkok Dance นะครับสถาบันที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ปกครองนะครับที่ส่งเสริมเด็กลูกหลานของท่านเข้ามาร่วมแข่งขันแล้วก็ต้องขอบคุณเด็กและเยาวชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้ที่เขารู้จักเลือกสรรกิจกรรมที่สร้างสรรค์ที่ตรงกับความสามารถความรู้ความสนใจของเขาครับอันนี้ก็คงเป็นภารกิจกว้างๆรวมๆของกระทรวงเราครับผม
นายแซมเจินผู้อำนวยการสถาบันบางกอกแดนซ์เปิดเผยว่าการจัดการแข่งขันบางกอกแดนซ์ทาเลนต์ครั้งที่สองนี้เป็นการแข่งขันที่มีหลักเกณฑ์การตัดสินตามหลักมาตรฐานสากลซึ่งสถาบันมีความพร้อมและตั้งใจมุ่งมั่นจัดขึ้นครับเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนผู้มีใจรักศิลปะการเต้นมีโอกาสได้นำความรู้จากห้องเรียนมาแสดงความสามารถบนเวทีการแข่งขันท่ามกลางผู้ชมจำนวนมากทั้งนี้เยาวชนทุกคนจะได้รับประสบการณ์ทุกๆด้านจากการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาศักยภาพของตัวเองกล้าแสดงออกจากการแสดงบนเวทีซึ่งการแข่งขันนี้จะเป็นก้าวแรกและเยาวชนอีกหลายคนที่จะนำไปสู่การแข่งขันระดับชาติและนานาชาติต่อไป ทั้งนี้สถาบันบางกอกแดนซ์นะครับได้นำเยาวชนไทยไปแสดงและแข่งขันในต่างประเทศมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันและได้รับรางวัลมากมายจากการแข่งขันโดยตลอดซึ่งในการแข่งขันบางกอกแดนซ์ทาเลนต์ครั้งที่สองนี้จะทำให้เยาวชนไทยหลายคนได้แสดงทักษะความสามารถของตัวเองและจะพัฒนาศักยภาพทางด้านการเต้นมากขึ้นอีกทั้งยังเสริมสร้างลักษณะนิสัยที่ดีของความมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและยังได้ร่วมประสบการณ์ในการคัดเลือกตัวแทนการแข่งขันระดับนานาชาติเพื่อสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยทางด้านเป็นผู้นำศิลปะการเต้นในภาคพื้นอาเซียนต่อไป